สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชมวันนี้วันที่หกนะคะ หลังลาวพัฒนาออกไปแล้วค่ะ คุณผู้ชม มาตามต่อค่ะ คุณผู้ชม ตามต่อกันเลยค่ะ ของเซียนหนุ่มภูพานค่ะ คุณผู้ชมไหมาตอนดึกๆนี่นะเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ออกไปแล้วก็หลุดไปแล้วค่ะ คุณผู้ชม โอ้ยเนาะ ปานใดสิปังเนาะค่ะ คุณผู้ชม ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เด้อค่ะ คุณผู้ชม ขอโทษหลายๆค่ะ ที่แนวทางหลุดไปเนาะค่ะ ไม่มีใครอยากให้หลุดนะคะ คุณผู้ชมมันหลุดก็จำเป็นล่ะค่ะ คุณผู้ชมเอ้ย กะหลุดไปน้ำกันค่ะ คุณผู้ชมเบิ่งไปน้ำกันนี่ล่ะค่ะ อย่าถิ่มกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะแนวทางมันมีเข้ามีหลุดค่ะ แนวทางลาวพัฒนา มันพัฒนาอย่างแลนบ่ทันค่ะ คุณผู้ชม จินตนากับแลนบ่ทันคือกันค่ะ เพราะว่า ผิดเป้าหมายเนาะค่ะ คุณผู้ชม ผิดเป้าจักหน่อยนึงค่ะ ไม่เป็นไร มันยังมีวันศุกร์ให้เราได้ แก้มือนะคะ คุณผู้ชม มันต้องมาแน่นอนล่ะค่ะ วันศุกร์นี้ต้องปังค่ะ ยังไงก็ต้องปังแน่นอนนะคะ คุณผู้ชม มันบ่กล้าหลุดพ่อสามเทื่อดอกค่ะเนาะ <laughs> เครียดนะคะคุณผู้ชม เครียดว่าลาวพัฒนาเฮานำมันเข้าบ่ทัน โอ้ยเนาะ นอกจากไทยยากแล้วก็ยังมาลาวยากอีกเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เที่ยวไทยไม่เท่าไหร่ค่ะ ไปเที่ยวลาวยังไปยากค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ค่ะ นะเป็นธรรมดาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะบ่ต้องซีเรียสมันดอกนะ แนวทางมันมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วล่ะค่ะ ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่หลุดสนิทเนาะค่ะ นี่แหละมันจะแตกแตกบนแตกล่างค่ะ เอาจากพัฒนาเข้ากับพัฒนาคือกันค่ะคุณผู้ชม พัฒนาเพื่อให้ชนะนะคะ จะชนะหรือแพ้นั่นถ้ารอเบิงวันศุกร์ค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะลงมาให้เบิงเป็นแนวทางค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางลาวพัฒนาค่ะ ก็บ่รู้ดอกค่ะ คุณผู้ชมว่าสิหลุดหรือสิเข้าอีกเนาะค่ะ แต่ว่า เราก็มีความหวังค่ะ ทุกคนต้องมีความหวังเนาะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ คุณผู้ชม จินตนาเฮ็ดบายศรีด้วยค่ะ คุณผู้ชมเสียงดังแก๊กๆอยู่นี่ ค่ะ เพราะว่ามันใกล้สิวันพระค่ะ วันศุกร์เป็นวันพระพอดีค่ะ คุณผู้ชม วันที่แปดพอดีวันศุกร์เนาะ ก็พอดีได้ อ่ะวันพระ เข้าพรรษาก็บ่ได้สวดมนต์ค่ะ คุณผู้ชม มาสวดมนต์เอาตอนออกพรรษานี่ล่ะค่ะ ก็เลยนางเฮ็ดบายศรีเองค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ยังเหลือตรงกลางจ่อมอันแหลมๆอยู่กลางเนาะค่ะ ค่ะคุณผู้ชม เฮ็ดไปค่ะ เพราะว่าดีกว่าซื้อนะคะ ใบตองเราก็มีค่ะ อ่า ได้ซื้อแต่ลูกแม็กค่ะ คุณผู้ชมกับแก้วค่ะ แก้วพลาสติก ไม่ใช่แก้วค่ะ มันหยังเขาเอิ้นหยังล่ะ <laughs> จอกค่ะ คุณผู้ชมจอกพลาสติกค่ะ ก็ได้ซื้อแค่นี้เนาะ เพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่น่าลงทุนเราก็ไม่ลงทุนค่ะ เรามีอยู่ก็คือวัตถุดิบเฮามีนะคะ ประหยัดค่ะคุณผู้ชม เอาว่าโดยลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนามีหลายเซียนค่ะคุณผู้ชม ของปู่ศูนย์เจ็ด บุ้ยแตกบนแตกล่างค่ะคุณผู้ชม ปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แต่ว่าปู่บ่ได้ส่งมาให้ยามมื้อคืนคือจังผู้อื่นเนาะค่ะคุณผู้ชม เพิ่นก็สิอยู่วัดอยู่ว่าเนาะ ก็ ก็เลย อ่า บ่ได้เอาลงแนวทางไว้ให้ยามมื้อคืนนะคะ ก็ตื่นเช้าเพิ่นจังค่อยให้มาค่ะคุณผู้ชม หลังจากฉัน อ่า ฉันเช้านะคะ ฉันข้าวเช้าเสร็จนะคะ เพิ่นก็จะจังค่อยส่งแนวทางมาให้ค่ะ ก็ ก็ได้ลงสายจักหน่อยนึง ถึงแม้จะแตกบนล่างก็บ่ได้ลงทันทีเนาะค่ะ จินตนาก็ฝ่าวเอาของ อ่า เซียนหนุ่มภูพานแล้วก็ของลุงส่งลงให้แล้วค่ะคุณผู้ชม ของลุงส่งผ่านมาเมื่อกี้นะคะ ก็ลงให้ไปเมื่อกี้แล้วนะคะ แล้วมาตามต่อของหนุ่มภูพานค่ะ จะเข้าจะหลุดไม่มีใครรู้นะคะ คุณผู้ชมพิจารณาเอาค่ะ แนวทางเดี๋ยวนี้มันเรรวนนะคะ คุณผู้ชม มันแปรปรวนจักหน่อยนึงค่ะ คือสภาพอากาศค่ะ คุณผู้ชม บอกแล้วกันอากาศเย็นๆค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้ อากาศแถวบ้านเย็นแล้วค่ะ เย็นเหมือน เหมือนจะเข้าหน้าหนาวค่ะ คุณผู้ชม หลังจากที่ฝนตกลินๆมา สองสาม วันนะคะ ครึ้มค่ะ คุณผู้ชม ตื่นเช้ามากก็ครึ้ม สงสัยสิห้ำเขาดออย่างประมาณนี้ไหมคะ คุณผู้ชม เอาขอบผู้ทำนากะให้กำลังใจค่ะ สำหรับการทำนานะคะ สำหรับผู้ที่จะไปเที่ยวลาวก็ให้กำลังใจกับการไปเที่ยวค่ะ คุณผู้ชม มันมีเข้ามีหลุดนะคะ ข้ามโขงให้ท่านค่ะ คุณผู้ชม ไปให้ทันเที่ยวนะคะ เดี๋ยวทัวร์ออกก่อนค่ะ คุณผู้ชมเตรียมตัวกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ใครจะไปเที่ยวลาวพัฒนากับจินตนาไปกับทัวร์ของ อ่า เซียนหนุ่มภูพานก็เตรียมตัวเด้อค่ะ คุณผู้ชม รอบนี้ต้องผ่านค่ะ ไปเหนือไปใต้ต้องผ่านนะคะ จากที่เคยพาไปมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมนะคะ หวังว่าคงบ่มีอุปสรรคค่ะ งวดนี้เนาะค่ะ เป็นวันศุกร์แล้วค่ะ กะสิได้ม่วนนำการเดินทางค่ะ คุณผู้ชม ได้ม่วนนำกันเนาะ จินตนาเบื่อแมว เอ้า ค่ะ ได้ไปม่วนนำกัน ไปลาวพัฒนา ไปเที่ยวให้ ให้ม่วนที่สุดค่ะ คุณผู้ชม ไปกับทัวร์เที่ยวนี้เนาะค่ะ เที่ยววันศุกร์ เที่ยวสุดท้ายแล้วค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็จะได้พักเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ วันจันทร์จังว่ากันใหม่อีกจังซี่นะคะ คุณผู้ชม มันมีเข้ามีหลุดค่ะ คุณผู้ชม ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะปังไม่ปังค่ะ สิคิดในใจเอาค่ะ คุณผู้ชม มันต้องปัง เราต้องชนะเนาะ ไปเราเที่ยวเราต้องม่วน เราต้องชนะ เราต้องมีอะไรติดไม้ติดมือนะคะ ค่ะ ไปเที่ยวลาวก็ไปกินของลาวค่ะ คุณผู้ชม ไปให้ม่วนให้ซื่นค่ะ ไปกับทัวร์จินตนา Channel พร้อมกันกับ หนุ่มภูพานนะคะเที่ยวนี้หนุ่มภูพานพาคุณผู้ชมไปผู้เดียวค่ะเดี๋ยวจินตนาเฮ็ดบ่ทันแล้วค่ะคุณผู้ชม <laughs> ของจินตนายังบ่ทันได้ไอ้คำนวณเนาะค่ะนะสูตรการคำนวณมันมีเข้ามีหลุดค่ะบัดที่นี่หรือว่าเป็นน้ำจินตนาไปหอยเพิ่นเนาะเพิ่นจังบ่เข้าค่ะงำเพิ่นบ่เฮ้อจินตนาเข้าแต่ตัววิ่งค่ะคุณผู้ชม เข้าแต่ตัววิ่งนะคะวิ่งเจ็ดกับหกกับสี่ค่ะก็เลยเข้าตัววิ่งไปนะคะงวดหน้าเอาเขาจับคู่เขาให้ได้ค่ะคุณผู้ชมมันไม่มีอะไรเกินเหนือบ่ากว่าแรงเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาเราต้องชนะนะคะไปตามเบิงน้ำเซียนหนุ่มภูพานค่ะคุณผู้ชมจินตนาใส่เสียงได้เปล่งเสียงเรารู้สึกว่าเมื่อยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าสุขภาพก็บ่ค่อยดีเนาะค่ะได้มา <laughs> เว้าไก่ไม้แน่กับอะไรอันที่ใส่ไม้กับเสียงไม้บ่ม่วนค่ะคุณผู้ชมเสียงไม้บ่ม่วนบ่ม่วนจะได้ซื้อไม้ใหม่อยู่ค่ะเพื่อคุณผู้ชมจะได้ฟังเสียงชัดเจนแล้วก็เสียงที่ดีๆนะคะเสียงที่บ่กระแทกแบบนี้ค่ะเพราะว่าเฮาห้องใส่มัน <laughs> ห้องใส่ขอโทษขออภัยเด้อค่ะคุณผู้ชมคันเว้าบ่ม่วนก็ได้ค่ะเอาค่ะไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาของวันที่แปดวันศุกร์พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ค่ะไปปังกับหนุ่มภูพานด้วยกันค่ะลาวพัฒนาหนุ่มภูพานค่ะหนุ่มภูพานวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันศุกร์ค่ะวันศุกร์นี้นะคะคุณผู้ชมหนุ่มภูพานให้เก้ากับศูนย์เป็นตัววิ่งค่ะคุณผู้ชมบนล่างค่ะเก้ากับศูนย์ไปบนและล่างนะคะจับคู่ให้ค่ะมีเก้าสี่ เก้าห้า หกเก้า หนึ่งเก้าค่ะเก้ามีเก้าสี่ เก้าห้า หกเก้า หนึ่งเก้าแล้วก็เน้นเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกค่ะศูนย์ก็มีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์หนึ่งค่ะคุณผู้ชมเน้นสี่ศูนย์เอ้ยเน้นศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกค่ะส่วนศูนย์หนึ่งไม่เน้นค่ะคุณผู้ชมนะคะบ่ได้เน้นให้แต่ว่าก็อาจจะมากก็ได้เนาะค่ะเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมาหลุดไปค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาค่ะสามกับสี่ค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้วิ่งเนาะค่ะจินตนาก็นึกว่าสิมาสี่พี่แล้วค่ะคุณผู้ชมหลายกว่าหกเนาะแต่ว่าหกกะควรมากค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นวันที่วันที่หกค่ะมันต้องมีหกแน่ๆแล้วว่าสันค่ะคุณผู้ชมหกกับแปดตรงมากสันในสูตรของจินตนาไม่มีแปดสักตัวค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะมานะคะแปดกับมาอีหลีค่ะคุณผู้ชมนะคะมาตามต่อเบิ่งงวดนี้ค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาของหนุ่มภูพานค่ะบ่มีจินตนาหอยไปนำเด้อค่ะคุณผู้ชมปล่อยเดียวๆลองเบิ่งค่ะเพราะว่าอันไปดึงเพิ่นเนาะค่ะไปจองไปเพิ่นดึงเพิ่นไว้ จินตนาก็เลยบ่ลงของจินตนาบ่ทันได้เฮ็ดค่ะ คุณผู้ชมจะฝ่าวลงไว้ก่อนเนาะค่ะกะเทื่อตื่นเช้ามามีลูกค้าอีกค่ะ คุณผู้ชมมันจะเบิดมือบัดนี้มาเลงมาฝ่าวรัฐบาลไทยท่านได้ลงจักคนค่ะ คุณผู้ชม ใจเย็นๆเด้อค่ะสำหรับผู้ที่รอคอยรัฐบาลไทยค่ะ เดี๋ยวจินตนาลงให้ค่ะ แล้วก็งวดของวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ คุณผู้ชม หนุ่มภูพานจะพาคุณผู้ชมปังหรือไม่ปังกะ เบิ่งเอาค่ะ คุณผู้ชมแนวทางมีเข่ามีหลุดค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงมันๆปังๆร่ำๆรวยๆทุกคนนะคะ มีความสุขทั้งกายและใจนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้าหาคุณผู้ชมให้โชคดีทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ที่ขอบขอบคุณที่ คอมเมนต์เข้ามานะคะ ให้กำลังใจกับจินตนาค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ <coughs> แล้วก็ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ